สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งจะมาสอนการซ้อนวิดีโอลงไปในวิดีโอ โดยไม่ใช้ green screen ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า พี เอ็น จี ทรี เพื่อดาวน์โหลดกรอบรูปสวยๆค่ะ เมื่อพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ พี เอ็น จี ทรี เลยค่ะ เราจะพบหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ ให้กดข้ามค่ะ ข้ามโฆษณาของเขาไปนะคะ แล้วเมื่อได้หน้านี้ก็ให้พิมพ์ในช่องค้นหาว่ากรอบหรือว่ากรอบรูปก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นกรอบรูปสวยๆให้เราเลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ ก็เลือกโหลดมาสักสองแบบนะคะ วันหนึ่งโหลดได้ฟรี สองกรอบนะคะ เลือกแบบที่เราชอบมาเลยค่ะ อันนี้หนึ่งจะเลือกเป็นกรอบทองนะคะ แล้วก็ให้เลือกโหลดเป็น พี เอ็น จี ทรี นะคะ แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดฟรีค่ะ บางครั้งมันก็จะมีขึ้นมาว่าให้แชร์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะคะ ก็ทำตามที่เขาบอกเขาให้แชร์เขานิดนึง แล้วถึงจะโหลดได้ฟรีนะคะ ก็แชร์ให้เขาหน่อยนะคะ จากนั้นก็ให้ออกไปที่ KineMaster นะคะ ให้เข้าไปโหลดวิดีโอที่เราจะใช้เป็น background นะคะ จะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้ หรือว่าจะเป็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาโดยไม่มีลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยจะเป็นภาพวิวหรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหนนะคะ เลือกมาหนึ่งอัน จากนั้นก็ให้กดที่ Layer Insert Media ซึ่งเป็นวิดีโออีกอันนึงทับลงไปเลยค่ะ เมื่อโหลดเข้ามาแล้ววิดีโอก็จะมาซ้อนกันแบบนี้นะคะ และก่อนอื่นให้เราทำการเลือกวิดีโออันแรกเพื่อปิดเสียงของวิดีโอก่อนนะคะ วิธีการก็คือกดไปที่วิดีโออันแรกให้ขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็ลากให้เสียงลงมาอยู่เป็นเลขศูนย์แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะมีอุปกรณ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ตัว crop นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เรา crop ตัดนะคะ เราสามารถตัดให้วิดีโอเป็นรูปร่างที่สวยงามโดยการกดที่ mask นะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็สามารถ crop ให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะ ลองกดดูค่ะ เราสามารถจะ crop ให้เล็กหรือใหญ่ขึ้นได้ตามต้องการของเรานะคะ ลองลากขึ้นลากลงดูแบบนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้มันเด่นนะคะ เราก็สามารถที่จะขยายได้ หรือว่าจะหากรอบสวยๆมาใส่นะคะ โดยการกดที่ Layer นะคะ แล้วก็ Insert Media เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการ Insert Media ที่เราดาวน์โหลดมาจาก พี เอ็น จี Tree ค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ก็จะดูดีกว่าที่ใส่มาลอยๆนะคะ ทำให้คลิปของเราดูเด่นขึ้นนะคะ สามารถเลือกกรอบสวยๆมาใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนฉากหลัง กรีนสกรีนก็ได้นะคะ สามารถทำเป็นแนวนี้ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่บนวิดีโอนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่บนภาพได้ค่ะ โดยการกดเข้าไปที่ Media นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือก background สวยๆนะคะ ซึ่งใน KineMaster มีให้หลายแบบเลยนะคะ ก็กดเข้าไปเลือกได้เลยนะคะ สมมติว่าเราเลือกเป็นอันนี้มานะคะ แล้วก็ลากยาวไปเลย จากนั้นเราก็ insert layer นะคะ เข้าไปเหมือนเดิม ใช้วิธีการเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น background ธรรมดาไม่ได้เคลื่อนไหวนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ เราสามารถที่จะใส่ตัวอักษรใส่คำบรรยายเข้าไปได้เลย เช่นเดียวกันนะคะ และเรายังสามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์อื่นๆจากใน พี เอ็น จี Tree มาได้ด้วยนะคะ เราก็พิมพ์ keyword ไปว่าเราอยากได้รูปอะไรนะคะ ก็โหลดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาแปะๆลงไปได้ ทำให้วิดีโอดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และเราก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดทีละหลายๆวิดีโอได้นะคะ จะเป็น สี่ วิดีโอ เป็น ห้า วิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างมาให้ดูเป็น สอง วิดีโอก่อนนะคะ
มาครอปเปลี่ยนรูปทรง สมมติจะเปลี่ยนเป็นหัวใจค่ะ เราก็ต้อง
เมื่อ เพลย์ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ